โอเคครับผม ด่านบทน้อยของบาทหลวง โอเค คือ พูดไปก่อนเลย วันนี้ผมอะมา เล่นโหมดปกตินั่นแหละ เล่นปกตินะครับ แล้วผมไปเจอ เป็นยูทูบเบอร์ที่กำลัง stream อยู่เนาะ ซึ่ง เขาเป็นคน คนสุดท้ายผมก็ไม่รู้จะเรียกชื่อยังไง แต่เป็นว่าตอนเนี้ย ไล่นี่ก่อน ไล่มิเคล่าไปก่อนเลย สวย โอเค คือตอนเนี้ยผม เปิด stream เขาอยู่นะ ผมว่าจะขอ อนุญาต อัด stream เขาอยู่แต่ว่า เดี๋ยวค่อยแล้วกันผมไม่อยาก stream snipe เขามันดูไม่ดีอะ เอาหาย โอเค เขาวิ่งไปแล้วมั้ง เนี่ย คนนี้แหละ คนนี้แหละ หาแป๊บ โอ้ย ดักไปไม้แม่นซะด้วย โดนไปก่อนหนึ่งแผลนะครับ
ดึงแล้วแม่ง
เออหรือไปเถอะ
โอ้พี่ชอบมันจูเปล่า
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แล้วพี่โดนตีให้หน่อยทีนึง
ได้ดิ
โดนไปแล้ว
นี่ไง
โอเค
โอเคยัง ไม่จริงหรอก
โอเคโอเคฮิวหน่อย
เอ้า หายไปไหนวะ เฮ้ย จริงจังปะเนี่ยผมหลงก่อนเนี่ย โอ้ยแย่แย่แย่ นี่เหรอ นี่เหรอ เอา หายไปอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ผมไว้ก่อนเลย เครื่องนี้ไม่มี ผมว่าเขาปั่นอยู่น่านไง เห็นมิเคล่าแล้ว เดี๋ยวเอด้าก่อนแล้วกันครับ โอ้ยนิดเดียวอ่ะ ขอเอด้าก่อนได้ปะ สะบัดมือคมคม เสาขาวอยู่ใกล้ๆได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เขาปั่นเสร็จไปสองเครื่องแล้วไหมนะ โอเค ผมเห็นคนหนึ่ง เขาซ่อนอยู่ตรงนั้น โอ้ยไม่ถึง แต่ผมน่าจะเจอแล้วแหละเมื่อกี้ เดี๋ยวขอไป เอาสตรีมเมอร์เขาลงมาก่อน ผมเห็นแล้วเขาอยู่เครื่องนู้น
น้องโตก่อนไหมคะ ค่อยแบบว่ามีคอกมีอะไร อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคุณจะเวอร์วังมาก คุณอาจจะมีแบบโซนเต่า อาจจะใหญ่กว่าบ้านคุณ <chuckles> อะไรอยู่ เอ๊ย ไม่สิ ต้องบอกว่าใหญ่กว่าห้องคุณนะโซนเต่าอะไร
บาร์บีคิวมันทำงานอยู่พี่
อ้าว โอ้โฮ ไอ้เชี่ยเอ๊ย ผีมาหากู
น้องมีบาร์บีคิวครับ
โอ้ย กูก็เพลินกับเต่าอยู่นั่นเนี่ย โอ้โฮ
อุ้ย สวยจ้ะ อุ้ยลุมฮิวกันสามคน เกิน เกินไป เดี๋ยวเขาปั่นเครื่องนู้นแน่นอนเลย ค่อยๆค่อยๆ ถือว่าเป็นงานอยู่นะตี้นี้ ใช้ได้เลย นี่เมื่อกี้เขาวิ่งมาตรงนี้ อ้าวเฮ้ย โอ้โห แล้วมันลงไปข้างล่างได้ยังไงวะนะ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามัน <laughs> ห้องพี่อยู่บ้านใหญ่แม่งเลย ขออนุญาตซ้ำนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวา จ๊ะเอ๋ อยากโดนมากเหรอ มิเคล่า มิเคล่าอยากโดนแขวน ได้เลย มิเคล่าเฟสสองเรียบร้อย เมื่อกี้มีคนวิ่งอยู่ทางนี้นี่ โอเค ดิ้นแรง ดิ้นแรงซะด้วย แขวนเสาขาวก่อน ทันแหละ อยู่ใกล้แค่นี้เสาขาวอะ ปึ๊บ เรียบร้อย เครื่องนี้ระเบิด โอเค ผมเห็นละ เดี๋ยวผมจะเดินอีกนิดนึง แล้วก็กด เรียบร้อยครับ
ไอ้เครื่องนี้ปั่นไม่ได้แล้ว
ได้ อืมปั่นเครื่องนี้เผื่อไว้เนี่ยตรงเนี้ยใกล้ๆเนี่ย
มันกำลังไปนะตรงนั้นอ่ะไม่รู้บาร์บีคิวหรือเปล่ามันตรงไปเลยอ่ะมันเดินไปอยู่ ไม่ได้กำบิงกำบิงแล้ว
กำบิงถึงกำบิงถึงทิ้งกูเลย ถ้าบิง โอ้โหไอ้เชี่ยกูโค้งแล้วนะเนี่ย เอาไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ล้มตรงนี้
อย่าว่ากันเลยนะ พอดีว่า ผมพยายามจะตั้งใจเล่นอยู่ตอนนี้ มันก็ต้องมีซ้ำบ้างอะไรบ้าง ก็ต้องมีซ้ำบ้างอะไรบ้าง แล้วผมเอาเลย แล้วคนนี้ผมเอาเลย แล้วคนนี้ผมเอาเลย ไม่สนมีแทงหลังหรือไม่มี มาแทงหลังมา แทงหลังปุ๊บผมไปต่อ ซ้าย แทงหลังก็โดนซ้ำเลยนะ ผมไม่ชอบให้คนแทงหลังนะครับ วันนี้อาจจะมาแนวสุภาพนิดนึง พอดีอารมณ์ดี เฮ้ย โอ้โห ดิ้นแรง ดิ้นแรง ดิ้นแรงแบบนี้ไม่ถูกใจพี่ครับ โอ้ my god แสดงว่าเขาฮิวกันแถวนี้เหรอ โอเค ผมเห็นละ โทษนะพี่ โทษนะพี่ แต่พี่มาเล่นในเขตผมอะ พี่มาเล่นในเขตผมอะ ผมไม่ให้นะ
มันเฝ้าแล้วเนี่ย เต้ทำไงอะ เพื่อนมาปะไอ้เชี่ยกูไม่รู้ว่ามันเฝ้า
ไกลทุกคนเลยอ่ะ
ทำไงช่วยไม่ได้พี่ชอวิ่งทีดิกูตายแล้วด้วยสัตว์
เอด้าเขาปั่น
ล้มกูตายไอ้เชี่ยกูไม่รู้ว่าผีอยู่
เขาก็ไม่รู้ด้วย
กูคิดว่ามันบิงไปเว้ย
<laughs> เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เสร็จสิครับ เอ้า เฮ้ย บ้าไปแล้ว โอเค เอด้าก่อนก็ได้ ผมจะพยายามให้เขาวิ่งไปบ้านเล็กอะ โอเค สวย อียุนจิน อียุนจินวิ่งไปแล้ว เรียบร้อยครับเก็บสี่ สวยงามมาก เดี๋ยวเอาอียุนจินไปก่อน แขวนเสานี้ หนึ่งคน เรียบร้อย อันนี้มิเคล่า มิเคล่า แขวนเสาข้างหน้าเลย เอ๊ะ แล้วแม่สตรีมเมอร์สาวคนนี้เขาอยู่ไหนอะ ไม่ใช่สตรีมเมอร์สาว ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ แต่ว่า ผมเห็นชื่อเขามันขึ้นมาพอดีไง เดี๋ยวต้องขอไปดูสักครู่หนึ่ง เฮ้ย โอเค อย่างน้อยเห็นเอดา สวัสดีครับ เสาสุดท้าย แขวนเลย โอเค เรียบร้อยครับผม ก็จบไปด้วยความสวยงามเนาะ เก็บสี่ได้ แต่ตี้เขาเล่นดีนะ ไม่ผมไม่แน่ใจว่าเขากดโซโล่หรือว่าเขากดเป็นตี้อะแบบกดสองคนอะไรเงี้ย โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ ไม่เชิงดักตก สุ่มไปเจอสตรีมเมอร์เนาะ ก็จะเป็นคนนี้ ชื่อนี่เชอริลเมสันนะครับ โอเค ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทำให้ผมได้กดมาเจอในตานี้เนาะ แล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่ตั้งใจเล่นกัน สนุกมากๆเลยครับตานี้ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับ รอติดตามคลิปหน้ากันได้เลยว่าจะเล่นอะไรต่อ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไว้เจอกันคราวหน้า บ๊ายบาย